นะครับ หลอนอีกแล้วครับท่านนะครับ หลอนอีกตามเคยหลอนเหมือนเดิมนะครับผมนะ เสียงทางไหนเฮ้ยอีกแล้วนั่นอีกแล้ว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 อยู่ไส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 
ทั้งหัน
บังหันที่เจ้านี้บ่ไม่อีกเนาะเสียงทีนึง
ไอ้ว่าย่างไปมุมนั้น บัดนี้ ก็อีกแล้ว
เอาไว้ แต่ว่า นั่นอีกแล้วอีกแล้วไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นอีกแล้วอีกแล้วคอยว่าอีกแล้ว
ไอ้บ่อยู่ดอก
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านเลยนะครับผมนะ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะ ทำไมถึงบอกว่าไปตามต่อนะครับ ให้เข้า3ตัวตรงสักขนาดนี้นะครับผมนะไม่ตามก็ไม่ได้แล้วนะครับกับปู่ขุนหาญ กับเลขทะเบียนรถของผมนะครับซึ่งปู่ให้เข้า3ตัวตรงๆเลยนะครับผมนะครับ171นะครับผมนะครับทะเบียนรถมันจะเป็น1719นะครับ เข้าตรงๆสักขนาดนี้นะครับผมวันนี้เนี่ย ผมมากับทาง คุณพ่อทองแหล่นะครับคุณพ่อทองหล่อเรานะครับแล้วก็คุณพี่อนันต์นะครับผมนะครับ ซึ่งวันนั้นน่ะผมมากับทางช่องอำพลแล้วก็คุณพ่อทองแหล่เนาะคุณพี่อนันต์เนี่ยเขาเมียบ้านก่อนวันนั้นน่ะว่าจะชวนไปอยู่ก็เลยไม่ได้มาจ้อยนะครับ ก็ วันนี้แกมาด้วยนะครับผมนะวันนี้แกมาด้วย อ่ะพอบังรถเร็ว มีไหม
เดี๋ยวก่อนมีเยอะอยู่
มีไหม
มีอ้าวขับไปซ้ายบ้าง
ขวา
ซ้ายบ้างขวาบ้าง
ว่าง ไป
ซ้ายบ้างขวาบ้าง
เกียร์สอง
เอา
ไปครับท่านผู้ชมนะครับ เดินทางกันเป็นเห็นเลยกับปู่ขุนหาญครับผม ปู่ขุนหาญ171ครับผม นะครับ ร้อนอีกแล้วครับท่านนะครับ ร้อนอีกตามเคยร้อนเหมือนเดิมนะครับผมนะ วันนี้ก็นี่แหละมากันเห็นเลยกับปู่ฤาษีไม่ใช่พูดผิด ไม่ ปู่ขุนหาญโอ้ยติดปากจังนี่แหม่ ก็พอ
ปูขึ้นหาร ปูฤาษีดิ
ติด <laughs>
เอาว่ากติตา
ว่าเป็นปากมันติดหนาท่านผู้ชม
ตาลุงตีก็ยังเกิดแล้วปู
<laughs> แต่ลุงตีก็ยังเอิดปูนบ่
เนี่ย เอิ้นลุงไปลุงมาจังได๋ผลสุดท้ายปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้ยปูตี เอินผิดท่านผู้ชมเด้อมือนั่นเด้อ
ปูบ่เหรอ
โอ้ยเนาะ โอ้ย นะครับ
ของเว้า ติดปาก
แม่นบ่จนติดปากเอิ้นปูตะละสารเนาะ
ต่อไปนี่ไปถามแม่ยายแจงเลยว่าปู ลงเว้าไหม
ปูเยี่ยมมันว่าเนาะ เอานะครับท่านผู้ชมเบาเนื้อหัวมวนกันไปครับผม เจ้ามือนี่เป็นคนขนลุกเลยพอ
เอา
เขาเกิดสูงกว่าเนาะ
เขา งามถึงขอกม่านไป ลุง
ไงนั่น
หืม
เขาทองแล้วบ่
ม่านไปดิ
เขากลมแล้ว
โอ้
คมเนินมา
ครับ
กลมกับม่านอันเดียวกันบ่เนี่ย
ครับมันกลมมัน
ของเจ้าสมีไหม
ตั้งท้องครับ
หานั่น
แมน
ของเจ้าสมีไหม
แมน
ซ้ำกันเลยวะ
เออ ตั้งเขากลมเขามันนะครับ
อืม ครับ เดินทางกันเห็นๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาขอโชคขอลาภปู่ของงวดวันที่ 16 ตุลาคมนะครับผมนะ 2564 นะครับแต่ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะเพราะว่าทางช่องนี้พามาขอโชคขอลาภมาดูแต่ละศาลความศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนนะครับไม่อนุญาตและไม่แนะนำให้ทุกท่านนี้ เอาไปเล่นการพนันนะครับผมนะครับไม่ส่งเสริมและก็ไม่แนะนำด้วยนะครับผมนะครับ ให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะครับผมนะโอเคครับไปเดินทางกันเลยครับท่านผู้ชมนะ โอ้พ่อ ร้อนร้อนนี่พ่อ โอ้เสียวเลยนั่น
อืม
ไอ้นั่น
อืม
เสียวเติบด้วยนี่ อันนี้คือครั้งแรกได้ที่เจ้ามานี่
อืม ของแท้ดินี่
แมน
กินอ่อนๆระวังเด้อ
ตรงนี้มองนี้ระวังเด้อนั่นเลย
ของแท้
สุดยอดเด้ โอ้คุณหาเน่านี่ นะครับ แป๊บนึงนะครับถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมนะปู่ขุนหาญนะครับ โอเคครับผม โอเคครับผมนะพ่อเตรียมไป มาครับผม อันนั้นสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มาเที่ยวแรกนะเจ้านะ
เที่ยวแรก
ดีแล้วก็เอิญเจ้าท่าน
อยากมานำ มื้อนี้ก็ได้
ครับผม
ว่า ที่เป็นจังไดมื้อนั้นพากันว่าได้ยินเสียงหยังซั่นดอก
ได้มื้อนั้นนะเขาว่าเขาได้ยินเสียงกระซิบเฮียงบูแล้วก็มื้อนั้นมาแบบฝนตกก่อยมากับทางช่องอำพล
เออ โอ้
มื้อนั้น เนาะเอาตามนี้ได้นะ
ครับผม
ไปเฮ้าไปขอชนน้ำกันนะพ่อซื้อวันนี้ครับซื้อผลไม้นะครับคุณพี่ที่เขาโอนตังมาให้นะครับผมนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับพี่เด้อนะครับผมจะได้มาไหว้คุณปู่ขุนหาญให้นะครับผมนะครับไปโอเคพ่อไปเลย เอาเตรียมของเรียบร้อย ไป นะครับ มาตามต่อนะครับท่านผู้ชมนะครับปู่ขุนหาญนะครับผมนะ งวดที่แล้วเนี่ยท่านผู้ชมเอ้ยเข้าเต็มเต็มครับผมนะครับ ทำไมถึงบอกว่าเข้าเต็มเต็ม ปานนี้ข่อยยังบ่มีเงินยังบ่มีเงินซื้อป้ายเขาทะเบียนอยู่นี่ นะครับทะเบียนอยู่ไหนนะครับ ปู่ขุนหาญนะครับผมนะครับ มาตามต่อของงวดวันที่16 ตุลาคมนี้2564นี้นะครับผมนะครับนี่ครับผม ปู่ขุนหาญ171ครับ นี่ครับที่เห็นเป็น1719ท่านผู้ชม มันออก171เห็นไหม มันออก171ท่านผู้ชม เพิ่นให้เข้า3ตัวตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะเอาขอเอาป้ายข้างนี้เด้อ นะครับมากราบ ไหว้ขอปู นะครับ ว่าเพิ่นสิให้แบบใดยังไงนะครับผมนะ
อันนี้แย่ง
แม่นมีอย่างเนี้ย นะครับ เอาโอเคนะปู่เด้อ ท่านผู้ชมข่อยคือเห็นตาปูก็เป็นสีนี่ โอ้เพิ่นเอาท่องมาติดท่านผู้ชม เพิ่นเอาแผ่นท่องมาติดท่านผู้ชม โอ้มันขนลุกเลยเป็นเพ่งมอง นะครับ ฮะ นะครับ เดี๋ยวมากราบมาไหว้กันนะครับผมนะครับอันดับแรกเลยผมเดินสำรวจก่อนเลยนะครับผมนะ เดินสำรวจก่อนเลย นะครับเฮ้ยข้างหลังนี่ ข้างในนั่นนะ ข้างในข้างหลังนี่ตะวันนี่
ครับอยู่
เห็นดู นะครับ คือมีเก้าอี้นั่น คือมีเก้าอี้
เก้าอี้หยัง
เก้าอี้ใครเนี่ย
จักแล้ว
โอ้ท่านผู้ชมอยู่ข้างหลังปู ครับ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้เมียนท่านผู้ชมไป นะครับยางออกมาอ้อมเด้อ มาพ่อไปจุดธูปได้พ่อ จุดธูปไหว้กล่าวนะครับบอกปู่ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ เฮ้ยอหย่างตกใจหมดพ่อนี่ โอ้ยเนาะ นะครับ มาเอาไหว้เพิ่น บอกเพิ่น
เรื่องว่าเรื่องว่าพ่อกัน ตัวนี้เหรอ
แม่น
มี
นะครับ จุดธูปไหว้ก่อนนะท่านผู้ชมเด้อนะครับเดี๋ยวตั้งของดีๆให้คุณพี่นั้นเป็น อันนี้ก่อน นะครับ วันนี้เอาผลไม้นะครับผมมาไหว้ปู่นะครับแล้วก็นมแล้วก็น้ำแดงนะครับผมนะซึ่งปู่เพิ่นให้เข้านะครับผมนะตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะกับเลขทะเบียนแล้วก็เลขกล้วยนะพ่อเนาะเห็นเลขกล้วยพร้อมเห็นเป็น7117พร้อมแล้วก็เลขทะเบียนรถที่มันหักไม่ในมือนั่นแหละก็มาให้เบิ้งอยู่หม่องศาลปู่นี่เข้าเต็มๆท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ ตรงๆเต็มๆได้171นะครับ3ตัวตรงเลยครับปู่ขุนหาญนะครับผมนะ แต่ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผมนะเอาโอเคครับผม ตามนั้นครับผมนะครับก็ให้คุณพี่นั่นไปจุดธูปกันนะครับเดี๋ยวผมสิไปจุดไอ้ที่หลังเพิ่น นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่หูแต่ว่าฮ้อนบักยางแห้งนะท่านผู้ชมนะครับเอามาคุยกับผมก่อนนะครับผมนะ นะครับก็นี่ครับ เดี๋ยวให้คุณพี่นันนะครับผมจุดเลขธูปนะครับกับ ศาล เจ้าพ่อขุนหาญ นะครับผม นี่แหละแต่ว่าผมคุยกับท่านผู้ชมเนี่ยผมมองหน้าท่านเนี่ย คือจังเพิ่นมันมีคนที่เขามาเอาแผ่นทองมาติดดวงตาท่านแล้วก็ปาก แล้วก็ ผมมองเบิ้งเนี่ยคือจังเป็นคึมๆไหม คือจังแบบเพิ่นมีอิทธิฤทธิ์จังไงจักอย่างเนี่ยท่านผู้ชมนะครับ นะครับแต่ก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับเดี๋ยวก็ จะได้ มาขอปู่เลขเซียมซีแล้วก็เลขธูปแล้วก็ เบิ้งตามต่างๆห้าเพื่อนให้โชคให้ลาภนะครับงวดที่แล้วเนี่ยเขาเต็มๆท่านผู้ชมเอ้ยโอ้กันหลังยุงกัดมาที่นี่ เขาเต็มๆเลยท่านผู้ชมคักเขาคักเขาเนี่ยบักสุดยอดครับผมนะครับ171กับในกล้วยอีกนะครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้มาตามต่อของงวดวันที่16ตุลาคมนี้2564นี้นะครับแต่ขอให้ท่านผู้ชมนี้ เป็นแนวทางเหมือนเดิมทางช่องไม่แนะนำแล้วก็ไม่อนุญาตที่ทุกท่านจะเอาไปเล่นการพนันนะครับไม่อนุญาตนะครับไม่สนับสนุนด้วยนะครับผมนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปขอโชคกันลักกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมทาง YouTube เท่านั้นครับผมนะครับโอเคครับผม อ่ะนะครับ ที่กล้องไม่ดีครับผม ตรงๆเลย เนื้อ
โอ้
หลงมาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับมาหมายแรกครับผม
เข้าจางเลย
หมายแรกได้มาหมายเลข1ครับผม นะครับ1ครับอ่ะฝาก แป้งไม่ใช่แป้ง ว้าย
ยังล่ะ
ไอ้นั่นตกใจหมดตกใจหมด
ยังล่ะ
เดี๋ยวไปบังกันไหนนั่นบังกันนะ เดี๋ยว แป๊บนึงครับผู้ชม แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ เสียงทางไหนเฮ้ยอีกไอ้นั่นอีกแล้ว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 อยู่ไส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  เดี๋ยวได้ไอ้นั่นไอ้นั่นอยู่ไสล่ะไอ้นั่น เดี๋ยวสองเทียสองเทียท่านผู้ชมสองเทียครับ
โอ้ โอ้
สองเทียสองเทีย
ไปอยู่
สองเทียสองเทีย
ไปอยู่เนี่ย มา
เดี๋ยว
โอ้โห
ท่านผู้ชม คือผมได้ยินเสียงสองรอบท่านผู้ชม
ผมไม่รู้หรอก
เฮ้ยนั่นเสียงมาจากไสบ้างหันนี่ไหม
แต่นี้
ฮะ มองได้กันเนี่ยจะต้องมองได้กันเนี่ย
ยังไปมุมนั่น
ฮะ
ได้ยินเสียงอยู่เนาะ
ใส่
เรามุมนั่นแหละไว้ไปมุมนั่น
มองได้ก่อน ใส่อยู่ใส่
ทั้งอย่างนี้
ฮะ
ทั้งอย่างนี้ นั่นแหละมุมน่ะ
อุ้ยนั่น
มุมทั้งอัน
เบิ่งหันที่เจ้านี้บ่ไม่อีกนะเสียงทีนึง
ไอ้ว่าย่างไปมุมนั่น มาตอนนี้ ก็จริงไหม
เอาไว้ ท่านผู้ชม
ขาวันเลยไหม
เฮ้ยเบิ่งหันได้ไม่ยังก่อนไม่แรกไม่ยังก่อน
มาเรียกไปนึง
เดี๋ยวนึงเดี๋ยวนะท่านผู้ชมเมื่อกี้เสียงอยู่ตรงนี้นะเสียงอยู่ตรงนี้ ฮะ มีคนมาแกล้งหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ไปที่มาเนาะ มีคนมาหรอก
อุ้ยนั่น ข่อยขนลุกยักยางแห้งเลยนั่น
เอ้า
มีไหมเนี่ยไอ้นั่นเดี๋ยวเบิ่งดี
แค่ อู้จะว่าสวยแค่แรกก็พอแห้งแล้ว
เทียสองที่เจ้าเรียนมา
ไอ้ย่างมานี่เนาะ
ขวบบักนี่ข่อยได้ยินเสียง
ย่างมานี่ พอกำลังเข้ามานี่แหละยังไง ก็มาอยู่นี่ไผอยู่น่ะ
ผมได้ยินเสียงสองเทียท่านผู้ชมมันของใจเดี๋ยวปีนมันกันนะใส่เดี๋ยวนะ
มึงดู มีแมววะ
เดี๋ยวดูกันนะ
มีแมววะ
มันกับบะมี่นะไอ้นั่น มันไม่มีนะท่านผู้ชม บะมี่อย่างเลยนี่ โค สองเทียไหม สองเทียไหมจะว่า
สองเดียว
มาเอาต่อมาเอาต่อจะได้ไปเบิ้งสีเศร้าเมียเฝ้ากลับไอ้นั่นมานั่งกันเอาอุ้ยน้องบ่ไหวบ่ไหวไหวท่านผู้ชมครับ
ไอ้ บ่อยากนั่งแล้ว ไปเจอจริง
คอยตกใจบ่นึง
เป็นไง โอ้ คิงรู้ไปแล้วนี่ละตาย
สองเทีย
นี่
คอยได้สองเทียคอยได้ยินสองเทีย
ไม่สอง
ไม่ใช่สองบ่ ไม่ใช่สองได้มาหมายเลขถ้าไม่หกก็เก้าท่านผู้ชมถ้าไม่หกก็เก้านะหมายแรกได้หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองได้มาหมายเลขไม่หกก็เก้าเพราะมันเหมือนกันเอาหมายสาม สองเทียไหมว่าหันไหม
หน่อย
แต่ว่า
เออ เป็นเรื่อง
ทีแรกคอยได้ยินปุ๊บคอยลงข้ามตรงนี้เลยตอนนี้นี่เทียสองพ่อจะจับกล้องคู่ไม่อีกตัว
นั่นแหละ
สองเทียว ได้เลยไหมล่ะ ได้หมายเลขห้าครับ1165195ครับเอาเลขถูกมาไปหมดแล้วแล้วข่าวเบิ้ง
โอ้ยลูกหลานไม่ได้มาลบดูแล้วกูเอ้ย
ลูกหลานไม่ได้มาลงดูนะปูเด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาขออีหลีปู
อีดีละ ขอโชคขอลาภที่ด้วย
ถ้าปูสิมาทักทายถ้าเสียเลขเข่าสามตัวตรงอีกแสดงปูมาหาแล้วนะปูสาธุนะปูเด้อ นะครับ เนาะขอดูเลขทูปก่อน
เฝ้าเบิ่งในถูกไหมไอ้ใจเต้นตุ๊บๆอยู่ไหนอีนี่เนี่ย
คือเราไม่ได้มาลบหลู่นะท่านผู้ชมเรามาขอโชคขอลาภนะครับมาขอโชคขอลาภเพื่อนนะ นะครับ จะถวยยังนะพอ
เดี๋ยว
มาเบิ่งกันนะมีถั่วยังบ่ เบิ่งกันนะ เฮ้ย
คือเลข
ถ้วยขี่ยาสูบท่านพ่อ พี่ยังยาเส้นบ่ อุ้ยท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวให้คอยหันใจเพราะเถอะคอยหายใจบ่ได้
โอ้
อันนี้ไม่รู้นะดูเอานะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะมองเห็นนะ
ยา
แสดงว่าเพิ่นมาพันยากันเนาะ
บ่เป็นถ้วยแก้วแต่ว่าเป็นถ้วยยา โอเค
อุ้ยนั่นคอยหัวลุกเลยคอย ขนลุก
โอ้
สองเทียเอาโอเคครับท่านผู้ชมดูตรงนี้แล้วนะครับ ดูที่หนึ่ง นะ เลขทูปเป็นไง
581ตัวกลาง
นี่ อันนี้เป็น603นะครับแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับ3603นะครับตรงนี้นะ หายใจหึงหัดเลยพอเหงื่อแตกเลย นะครับ เดี๋ยวนั้นเสียงจุอีกแล้ว นั่น
นั่น
นั่นนั่น
โอ้ย
นั่นนั่นนั่น คอยว่าแล้วคอยว่าแล้ว
คนจริงลูกเว้ย
คนจริงลูกมาอันนี้ที่สามอันนี้สงสัยจะไม่ติดแล้วพ่อมีอันเดียว สงสัยเพื่อนไม่ให้ละ ไม่ให้แล้วมันดับ เพื่อนให้มาหาตัวเดียว แต่ว่าทูบนี่เพื่อนให้มาหาไปหนึ่งกับ603นะครับเอา นะครับผมไอ้นั่นเนาะไปแต่ว่า
เออ
จะได้ เตรียมตัว นะครับ
กลับ
กับท่านผู้ชมนะครับ
เป็นไห้แล้วล่ะมั้ง
เมียนโอ้ยไม่ไหว โอ้ยโอ้ย ไปเลยท่านผู้ชมนะ คอยขนลุกจะว่า
โอ้ย
ตื่นเอาตื่นสองสามดอกจะว่า จะว่าเอา
โอ้ยใจเจออีกตรงเลย
ไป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 ว่ากลับเลยท่านผู้ชมนะครับ ขอกลับเลยนะครับเก็บกวาดเพื่อนให้พอจังหน่อยนะ นะครับ กระปูคุณหานะครับท่านผู้ชม นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นคอยสิตาย เดี๋ยวนั่งก่อน เอาท่านผู้ชมไปนั่นเดี๋ยวเก็บของเก็บยัง
เตรียมยัง
เก็บห้อง
เออ
เอากลับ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  กลับกลับกลับ โอ้ยเอาไว้นั่น
นับเตียนเหรอ
น่าเพี้ยนเลยเดี๋ยว เอาไว้ท่านผู้ชม นะครับกลับกลับกลับ อีท่านผู้ชมขาดอยู่ดิ แต่ว่า นั่นอีกแล้วอีกแล้วไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นอีกแล้วอีกแล้วคอยว่าอีกแล้ว
ไว้บ่อยู่ดอก
คอยว่าอีกแล้วพ่อครั้งที่สามนะพ่อ ครั้งที่สามแล้ว ครั้งที่สามเดี๋ยวบังหันนี่ ไอ้นั่น เจ้าอย่าขึ้นรถก่อนข่อย ขึ้นมา โอ้ย แล้วป้ายทะเบียนข่อยเอาไปเลยบ่ เอามา ปู่เอ้ย ถ้าปู่สิให้เข้าสามตัวตรงอีก ปู่สิมาทักแบบนี้ แต่นางปู่มาหา เด้อลูก เด้อปู่เด้อ ลูกหลานก็ขอโทษขออภัย ลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อปู่เด้อ งวดนี้ของปู่เด้อ ปู่เด้อ เข้าตรงๆ เข้าเต็มๆ ให้เพิ่นได้ฮือฮากันเลยเด้อปู่เด้อ เอา โอเคครับผมท่านผู้ชมนะ ไปแล้วครับผมนะครับ พ่อมาแม่พ่อ มาแม่ เดี๋ยวก็มีเสียงครั้งที่สี่อีกหรอก ไอ้นั่น เจ้าบ่ถ่าข่อยเลยเนาะ โน้ย เดี๋ยว ใส่ละ เป็นสามครั้งแล้ว สามครั้งแล้ว ไปไป
บ่ลง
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 ไป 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 ไป
บ่ลงแท้
ไป ไป ท่านผู้ชมนะครับ ขอ โอเคครับผมท่านผู้ชม แค่นี้นะครับผมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม โชคดีเฮงๆ รวยๆ ครับผมนะครับ สวัสดีครับ